จักเฮ็ดอิหยังพ่อใหญ่ อ้ายจะเฮ็ดหยังอ้าย
การลักน้ำ
คือหยัง มีประโยชน์แบบใด
มันต้องใส่เครื่อง
เพื่อหยัง
มันต้องใส่เครื่องสูบยาก น้ำดึงน้ำ
ดึงน้ำออกจากสาโดยบ่ต้องใช้เครื่อง ตัววางเอาให้เข้าใจยากให้ นี่มันเทน้ำใส่ก่อน ใส่น้ำนี่เพิ่น อ๋อนั่นมัดมัดถุงไว้ก่อนมัดปากไว้ก่อน เราต้องให้น้ำให้เต็ม โดยบ่ต้องใช้เครื่องซั่น ลองเบิ่ง เต็มแล้วนะ เอาอันนั้นอันนั้นเต็มแล้วเราก็เอาน้ำ มันทอมันหน่อยหน่อยโพดว่ะ อะไรไหม จุ่มลงน้ำ ได้อยู่
คือบ่ทางขึ้นมาวะ
เดี๋ยวเพิ่งหันมามัดนั่นไว้ดิมันสิไหลวะ โอ้ยเหยียบ เหยียบให้ตู้บ่ล่ะ มันมัดอันนั้นไว้อย่างดิ ปลาบ่ออกบ่
ยิงมันตรงเอา หมกเลย
บ่เอาตะไคร่มา ไหลวะลองมึงอันนี้น้ำที่เรากรอกไว้
แห้งความไปแล้ว
อันนี้ไหลแล้วบ่
ไปละ ไปไปหยุดละ
แสดงว่าได้แล้วพี่น้อง
ยกมือเริ่มละ
เอาน้ำออกจากสาโดยบ่ต้องใช้เครื่อง โอ้คืออยู่ ผู้ใดว่าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์เนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เพจแม่รุ่งแหน่เด้อ เอาสาระดีๆมาบอกต่อ เอามาเบิ่งทางคนต่อบัดนี้ ว่าเป็นจั่งใด โอ้ เอาไปเบิ่งต้นน้ำว่าซั้น
นี่ ดูดมือบักแห้ง ก็ได้
นี่น้ำน้ำที่เข้าไปในท่อ ไหลออกไปจาก เอาน้ำออกจากสระพี่น้องน้ำมันเต็มฝนตกทุกมื้อเลย
ตอนนี้ใส่นี่ดูดเข้าไปเลยนี่
บ่ไปแล้วมันสิค่ะ
เนี่ย ไม่ต้องติดเครื่อง ใส่แห้งเหมือนกัน
ปลาเด้ ปลาเด้บัดนี้
แต่หาวิ่งต้องเอาไปปน
ฝนตกทุกมื้อเนี่ยตกมาอีกแล้ว
พูดอะอู้แห้งก่อนเครื่องเลยว่ะ ไม่ต้องติดเครื่องเนี่ย
ไหลดีอยู่พี่น้อง เอาไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อผู้ใดต้องการเอาน้ำออก จากสระ โดยบ่ต้องใส่เคียง บ่ต้องเปลืองน้ำมัน
ต้องเอาปลาก่อน
ต้องเอาปลา ไป ฝนก็ลงเม็ดมาอีกแล้วตกทุกมื้อจนว่า น้ำเต็มสระ